ตั้งมาให้ยายหน่อยลี <coughs> ขอสวัสดีอีกรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่นะคุณแม่แล้วนี่เนาะมันจะอยู่ในใจ อยู่ในใจพอเราไปเห็นคลิปปั๊บนี่ โอ้ ทันทีเลย ประทับใจที่ มากๆเป็นกำลังใจให้คุณแม่เสมอมา <laughs> ไม่ว่าหนึ่งรอบหรือสองรอบ อ่าก็มาแวะมาสงสัยเนาะว่า คุณคุณแม่นี่โอ้ยอายุหลายแล้วคุณแม่ก็ยังมีใจอยากมา เฮ็ดมาเว้ายังมานั่นอยู่เข้ามาดูเลยจ้าโอ้ เสร็จลงนั้นก็เข้ามาดูเลยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก คลองไส้ไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าดูน่าชมจริงๆนะอ่าสวนไร่ของคุณกาญจนาเนี่ย ชอบ เพื่อนๆเข้ามาทักทายกันก็เลยคงจะงงอะนะคะว่า ทำไมหายไป หายไปแบบ ขอบคุณจริงๆเมื่อกี้เนี่ยสายมันหลุดไม่ใช่สายมันหลุดเน็ตไม่ดีหลายวันค่ะโอ้อ๋อคุณกาญจนาเน็ตไม่ดีหลายวันเดียวกันกับคุณแม่เข้าไปร่วมเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเออ <laughs> คุณอุบลน่ะ น่ะคุณ ทำภาษาไทยให้คุณแม่หน่อยนี่ก็คุณแม่คุณแม่คุณแม่จำ นาลีละ ฉันก็งงอยู่ว่าเป็นอะไร ยายเนืองวันนี้ไปทำเห็ดไหมไปทำไปทำเห็ดหรือเปล่า ทำเห็ดหรือเปล่า <coughs> มาเลยขอบคุณมากๆสวัสดีคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ เห็นไหมคุณกาญจนาสวัสดีค่ะเลย เพิ่งจะทักทายกัน อ่าก็ก็หายไป ภาพก็หายไป <coughs> ก็เป็นอะไรที่ ที่เข้ามาดูเลยจ้าโอ้เสร็จลงนั้นก็เข้ามาดูเลยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก จากไลค์ก็มานี่เลยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเป็นยังไงกาญจนาคุณกาญจนาอ่า นั่นเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เข้ามาดูเลยจ้าโอ้เสร็จลงนั้นก็เข้ามาดูเลยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ใช่คุณนาใช่คุณนาเดียวกันไหมกับเจนาที่เมื่อกี้ใช่ไหมลูก เป็นคนอุบลอ้าวคนเดียวกันใช่ไหมคะ คน เพื่อนไปหาที่ตั้งใหม่ เราก็เดินเลยค่ะถือโทรศัพท์เดิน เดินไปที่ตั้งตั้งแล้ว ตั้งแล้วมีเพื่อนเข้ามาทักทายสามสี่คนสี่คนแล้วทีนี้เมื่อกี้อ่าขึ้น สวัสดีค่ะคุณแม่ คนเมื่อกี้หรือเปล่าคะเนาะ วิไล ไม่ใช่เนาะไม่ใช่อยากไลค์ก็มานี่เลยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเป็นยังไงกาญจนาคุณกาญจนาอ่า นั่นเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมาเลยขอบคุณมากๆสวัสดีคุณกาญจนา สวัสดีค่ะ เห็นไหมคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดมามาเจอกันพอดีนะคะ เออสวัสดีค่ะคุณกาญจนา คุณกาญจนาใจจังเลย อ่าได้ ได้อะไรก็ได้ว่าได้ลูกสาวมาใหม่ <laughs> ได้ขอโทษขออนุญาตพูดแบบชาวบ้านเราพูดแบบชาวบ้านเฮาตั้งใหม่อีกทีขออภัย ขออภัยขอ อ่าเพื่อนๆที่เข้ามานะคะก็ยัง ไม่ได้พูดอะไรต่อแม่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ใช่มันไปไหนไม่ได้ขอบคุณที่คุณแม่รับเป็นลูกสาวค่ะลูกเต้าลูกหลานยังเขาก็บอกว่าเขาว่าเขามวน มีเพื่อนมีฝูง ทำทำไปเลยค่ะใหม่ อ่าก็ไม่ไม่ได้ ก็ไม่ได้ เลยต้องปิด <coughs> ก็เลยต้องปิดอ่าหัวใจจริงๆมาใหม่จ้าโอเค <laughs> มาอีกรอบกำลังใจอันยิ่งใหญ่กำลังใจอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณเลยเดินหาขึ้นเดินหาขึ้นแล้ว กลับมาก็ได้ได้ปิดปิดรายการเลยปิดรายการและการแพร่ภาพเมื่อกี้นี้นะคะ ปิดการแพร่ภาพเมื่อกี้นี้ เลยลองใหม่ลองมาจะสงสัยเนาะว่าคุณคุณแม่นี่โอ้ยอายุหลายแล้วคุณแม่ก็ยังมีใจอยากมา เฮ็ดมาเว้ายังมานั่นอยู่ขอบคุณจริงๆเมื่อกี้เนี่ยสายมันหลุดไม่ใช่สายมันหลุดเน็ตไม่ดีหลายวันค่ะโอ้อ๋อคุณกาญจนาเน็ตไม่ดีหลายวัน ไล่ไล่กันกับลูกลูกชายลูกสาวก็สี่สิบกว่า <laughs> ขนาดคุณขนาดคุณลูกก็สี่สิบกว่าเนาะสี่สิบสี่สิบสี่สามสี่สิบคุณแม่แล้วนี่เนาะมันจะอยู่ในใจอยู่ในใจพอเราไปเห็นคลิปปั๊บนี่โอ้ ทันทีเลย ทำภาษาไทยให้คุณแม่หน่อยนี่ก็คุณแม่คุณแม่คุณแม่จำ นารีรัตน์ เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณยายหนึ่งนี่นี่เพื่อนที่ <laughs> คุณ คุณนารี คุณนารีรัตน์ นารีรัตน์ เสร็จลงจะประทับใจที่ มากๆเป็นกำลังใจให้คุณแม่เสมอมา <laughs> ไม่ว่าหนึ่งรอบหรือสองรอบ อ่าก็มาแวะมาคุณนารีรัตน์ <laughs> ขอโทษขอโทษ อ่าเมื่อกี้นี่คุณแม่น่ะ อ่าเข้ามาดูเลยจ้าโอ้ เสร็จลงนั้นก็เข้ามาดูเลยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก คุณนาลีรัตน์ <laughs> ขอโทษขอโทษ อ่าเมื่อกี้นี่คุณแม่น่ะ อ่าโอ้ยคุณนาลีรัตน์โอ้ยขอบคุณขอบคุณนี่รายชื่อก็ยังนั่นอยู่เลยนี่เนี่ย อืม ขอบคุณนะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะชื่อชื่อลำดับ ลำดับชื่อที่เขียนไว้ก่อน หนุ่มอ่าลูกมาแล้วนะคะ ตีเนาะ คุณแม่จะเท่าไหร่ก็นั่นแหละสวสวแล้วมีลูกสาวหลายคนนี่คุณกาญจนายอดแมนนี่ การแพร่ภาพเมื่อกี้นี้นะคะ ปิดการแพร่ภาพเมื่อกี้นี้ เลยลองใหม่ลองมาเข้ามาดูเลยจ้าโอ้ เสร็จลงนั้นก็เข้ามาดูเลยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ไลฟ์สดมามาเจอกันพอดีนะคะ เออสวัสดีค่ะคุณกาญจนา คุณกาญจนาอ่าประทับใจที่ มากๆเป็นกำลังใจให้คุณแม่เสมอมาไม่ว่าหนึ่งรอบหรือสองรอบ อ่าก็มาแวะมาโอ้ยคุณนาลีรัตน์โอ้ยขอบคุณขอบคุณนี่รายชื่อก็ยังนั่นอยู่เลยนี่เนี่ย อืม ขอบคุณนะคะแรกเลย ปิดรายการแรกเลยนี่เลยมาเปิดใหม่ อ่าเลยมาเปิดใหม่นะเนี่ย เปิดใหม่เลยคุณยายนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะชื่อชื่อลำดับ ลำดับชื่อที่เขียนไว้ก่อน หนุ่มอ่าลูกมาแล้วนะคะ หัวใจจริงๆมาใหม่จ้าโอเค <laughs> มาอีกรอบกำลังใจอันยิ่งใหญ่กำลังใจอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณหัวใจจริงๆมาใหม่จ้าโอเค <laughs> มาอีกรอบกำลังใจอันยิ่งใหญ่กำลังใจอันยิ่งใหญ่ ขอบบอกว่าให้เราเคลื่อนที่ไปหา ไปหาเคลื่อนที่ไปหาที่ที่ตั้งใหม่ หายไปกระทันหัน กันเลยเลยมาลองทำใหม่นะคะก็ขอสวัสดีหากมีแวะให้กำลังใจแวะกำให้กำลังใจเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆมันจะอยู่ในใจนะพวกพวกพวกลูกๆหลานๆที่เข้ามาในในรายการของ หายไปกระทันหัน กันเลยเลยมาลองทำใหม่นะคะก็ขอสวัสดีหากมี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคะอ่าภาษาไทยขออนุญาต เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณยายหนึ่งนี่นี่เพื่อนที่ ฉันทำไปแล้วมีเพื่อนเพื่อนก็เข้ามาแล้วหลายคนแล้ว ฉันก็เลยอ่า มีมีเครื่องบินมันผ่านมันอยู่ตรงส่วนคนใหม่ หรือว่าคนเก่ายังยังคอยดูอยู่ ว่า ต่อได้ไหม ก็ขอบคุณมาก หรือว่าใครดีเนาะ คุณแม่จะเท่าไหร่ก็นั่นแหละสวสวแล้วมีลูกสาวหลายคนนี่คุณกาญจนายอดแมนนี่ตั้งใหม่อีกทีขออภัย ขออภัยขอ อ่าเพื่อนๆที่เข้ามานะคะก็ยัง ไม่ได้พูดอะไรต่อคุณแม่แล้วนี่เนาะมันจะอยู่ในใจอยู่ในใจพอเราไปเห็นคลิปปั๊บนี่โอ้ ทันทีเลย ขอบคุณจริงๆเมื่อกี้เนี่ยสายมันหลุดไม่ใช่สายมันหลุดเน็ตไม่ดีหลายวันค่ะโอ้อ๋อคุณกาญจนาเน็ตไม่ดีหลายวัน อ่าน่ะอยู่คุณยาย สวัสดีคุณคุณยายเนือง เห็นภาพแล้วนะคะเชิญคุณแม่แล้วนี่เนาะมันจะอยู่ในใจอยู่ในใจพอเราไปเห็นคลิปปั๊บนี่โอ้ ทันทีเลยแรกเลย เป็นรายการแรกเลยนี่เลยมาเปิดใหม่ อ่าเลยมาเปิดใหม่นะเนี่ย